บ้านโทรศัพท์
ก็เอามารวมกัน เอามารวมกัน เย็บรวมแบบนี้
โทรศัพท์มาคุณ
เห็นไหมเย็บรวมเป็น 3ชุดแบบนี้
โทรศัพท์ดังอยู่เฮือน
ชุดหนึ่ง ชุดสอง
มาพี่มึงมาเก็บเอาของมึงเข้าไป
พี่น้องไหล
ห่อเข่าแบบไปเลี้ยงควายสมัยตะกี้ค่ะ
ห่อเข่า แบบไปเลี้ยงควาย <laughs> แบบไปเลี้ยงควายห่อใหญ่มากอะเจ๊
เลี้ยงควาย
อันนี้ก็แม่นบ่นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
อ๋อไม่ได้เฮ็ดหยัง
เขาก็เตรียมอุปกรณ์
โอ้ห่อแบบนี้ก็ได้
ยาสูบ
นี่ห่อเข่า
นี่ห่อเข่าเดี๋ยว
ยาสูบ
ใช่ละ
สูบบุหรี่ก็มีนะ
ตามอุปกรณ์
ใส่ผมไม่
เจ้าสั่งเดลิเวอรี่ไปเลย
เขียนพินัยกรรมไปเลยอันนี้ข้าว
เห็นไม่มีแต่ว่าอันนี้45
นี่ข้าว นี่มี
กินแล้วก็เอา
อืม
35 บาท
กลัดหัวกลัดท้ายแบบที่โมนทำเนี่ยนะ
ตูดออกเลย
เอามึงก็ยังมันบอกมึงบอก
กลัดหัวกลัดท้ายเอาอันนั้นคือบอกกัดหัวกัดท้าย
มัน 30มันก็บ่ถึง 50เขา
อันต้องเอามาร่วมกันจ้า
โอมร่วมกันก่อน
นะโม
จ้า
มัน30บ่ถึง50เขาเนาะ
35 บาทจ้า
45 บาทแล้วมันขาย
จ้า35 บาทจ้า
มันไงบทนี้ห่อเขา
เอาออกอีกก็ได้ไงโต
เอาออก แต่อย่าขาย
เป็นบ่ไปตอง
ใส่ไปต่อ
นั่นเข้ม
ตัก ของ
เอาสมมติเราเอา
ตักผลไม้ใส่ ตักของหวานใส่บ่ของหวานของข้าวบ่
ข้าวต้มข้าวต้มจ้าข้าวต้ม
ต้มขนมเนาะ
แอปเปิ้ลบักงอ
เดี๋ยวนะ
ตักกล้วย
กล้วย
บักเขียบ
เขียบ
น้อยหน่า
เอาของข้าวอีกต่างหากนะบ่
นี่แม่ดาจับ
ของเขาต่างหาก
โอ้แยกข้าวแยกหวานเนาะ
นี่
จ้า
นี่เดี๋ยวนี้ไอ้ดาเขาทำไม
มันสิบูดจ้าอย่าใส่ร่วมกัน
แยกข้าวแยกหวาน
ที่ไหนเพิ่นน้ำเข่าเดี๋ยวเรามาหัก
เขาเรียกว่าแยกข้าวแยกหวาน
ที่บอกแม่ห่อเขา
โอ้มันมา
เอาไปแก้วเขาอยู่นั่น
โอ้ดำนี่เด็กเขา
บ่หลายแล้วเนาะกับเขา
น้ำดีกินเจ้ากับตั้งแต่มาน้ำเดียว
แต่ละเขามากเลย
มา อันนี้ก็
เว้าไปเลยเว้าไปเลยว่าเป็นอย่าง อันนี้พี่นั่งอย่างพี่นั่ง อันสิเดสัมภาษณ์แม่เขาขวัญต่ออันนี้เขาปลาแตงเขาบุญอย่างเงี้ย
มันก็สาก
บุญข้าวสากเนี่ยพี่น้องอันสิลงแจกเที่ยงเนี่ย แต่ผู้สิได้กินกับเบิ่งเอารวดตอนไปแจก มันก็สิมีอาหารข้าวอาหารหวานเนาะบุญข้าวสาก ก็จะห่อแบบนี้นะแบบนี้พี่นางกำลังห่ออยู่เนี่ยนะ ก็จะมีของแบบประกอบไปด้วยของผลไม้เปรี้ยวหวาน ของคาว แปลกว่าทำไมมันต้องมีกบเขียดตลอด ให้ถามผู้รู้หน่อยสิ อาหารคาวอันนี้พวกเป็นพวกเมียง เอาเหรอ มันเป็นเนื้อเป็นอย่างก็ได้มันบอก
ก็ได้ก็เขาก็มีเนื้อปิ้งแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ปิ้งเนื้อก็มีแต่
อ๋อ ไอ้นี่พูดมันพูดเหมือนมันคายไอ้คายอันนั้นนะเขามาให้เยอะเกินไปหรือเปล่านะ มึงไม่ได้บุญดองมันนี่นะ คุณเต้าจะชิมดูวิธีการห่อนะเอาข้าวคำเล็กๆใส่ หนึ่งห่อตรงเฮ็ดจักห่อไอ้เกิง 10บ่ บุญเดือน10เนาะมันต้อง10ห่อไม่ได้เกี่ยวกับว่าให้ญาติผู้ตายเลยเนาะ
ให้เจ้าของเลยดิ
เนี่ยให้เจ้าของน้ำสมบัติ
ว้ายเจ้าตายไปเจ้าก็สิได้สมบัติ
เอาเหรอ เออตายไปกับยาหัวดอกที่ไม่ได้กินเลย หัวลิกินมันก็จะประกอบไปด้วยผลหมากรากไม้พี่น้องเนี่ย
เงินมากกว่าสิห่อ
นี่ผลหมากรากไม้ข้าวต้ม ของข้าวกับปูส้มตำอย่างยังกะหาลงไปแหละพี่น้องเอาง่ายๆหน่อยเก่งเนาะ หยิบรีบผสมน้อยเป็น10ห่อนี่มะเขียบก็มีน้อยนาเนี่ย นี่ กบเอามาปิ้งนะแต่ก็แปลกแกงแต่เด็กอยู่นะว่าจะถามผู้รู้อะ ที่พี่นางเกิ้งนี่แหละเราแก่กว่าเพื่อนเนี่ยว่าทำไมมันต้องมีกบทุกปีทุกปีอะเพราะว่าน้ำมันหน้าหนาวเอ้ยหน้าฝนเนาะมันเลยต้องมีกบ
ประเทศนี้
อันนี้ตั้มเมียงบ่นี่ให้ยังเนี่ย
อันนี้
โอ้เมียงค่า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 
คนนี้บ้าน
ทำเป็น10มัด กำละ10มัด ถ้าเพื่อนๆท่านไหนรู้ก็คอมเมนต์ฮะ
10 ห่อ
10ห่อ10ห่อ10ห่อเนี่ยห่อแบบนี้ ใส่ห่อเข้าไป โอเคอันนี้เขาข้าวต้มมัดก็เอาลงไปนะฮะตรงนี้จะไปเขาเรียกว่าเอาไป แจกเนาะแจกหรือวางบ่บูชาบ่
ไปย้ายไปย้าย
ไปยายไปยายภาษาอีสานว่ายายหมายถึงไปวางไว้นั่นแหละ ช่วงเที่ยงเด้อพี่น้องครั้งที่สอง ยายไปน้ำธาตุนั่นแหละ น้ำกำแพงวัดบ่
นอนของหวานเฮ็ด
อันนี้ก็มาดู หน้านี้นะเขาก็ทำไปบ่นไปเพราะว่า FC ไม่เยอะเกิน หน่อไม้ไล่หน่อไม้ไล่ ฮะเจอกันคลิปหน้านะครับ กับบุญข้าวสากกับมาดูวิธีทำห่อ ข้าวสาก ข้าวสาก มันสาก